กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมวันนี้เป็นมาม่าเผ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องมาม่าเผ็ดเกาหลีเนาะมาม่าเผ็ดคูณสอง ซอสเนี่ยผมจะใส่ตรงไก่เนาะเพราะว่ารอบที่แล้วใส่นี่ไปโหยพ่อแม่พี่น้อง เผ็ด มาก ใส่ตรงไก่ จะเป็นไก่ KFC นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ไก่ KFC โอ้โหความเผ็ดไม่ต้องพูดถึงพริกเผ็ดคูณสอง ตอนที่ผมกินครั้งแรกนะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้พริกตัวเนี้ย ที่ผมกินครั้งแรก ที่ผมกินครั้งแรกมันจะมีรสหวาน โอ้โห รสหวาน คือมันหวานหลอกอะพ่อแม่พี่น้อง พอหวานเสร็จปุ๊บผม ผมเอาเข้าปากคำแรกปุ๊บเฮ้ย มันคูณสองปลอมปะเนี่ยทำไมมันไม่มีความเผ็ดเลยทำไมมันหวานจัง ใช่ไหม เอออย่างนี้ผมคิดในใจนะ เอออย่างนี้มันไม่เผ็ดแล้วคุณดูจะอันนี้ไหม จะจะอินไปตามเราไหมว่าว่าเราเผ็ดหรือไม่เผ็ด โอ้ยพอกินไปน่องนึงน่องที่สองเท่านั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย คือเผ็ดมาแบบโอ้โห เผ็ดมาแบบเนี่ยลองเลยเนาะนี่ เนี่ยหวาน หืม หวานเลยแหละ อืม อืม มาแล้ว โอ้โหมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้คลิปนี้ได้ร้องไห้แน่เลย ไม่เป็นไร มาม่ามาเลเราผ่านมาแล้ว คูณสองเกาหลีนี่ ตัวนี้ทั้งหมดจะมีสามซองนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อืม ตัวนี้เป็นน่องไก่เล็กสไปซี่ผม อู้อร่อย อืม อืม ลองกับผัก จิ้มกับ เผ็ดคูณสอง อืม อ๋อไม่เข้าเส้น มาคู่กับเผ็ดคูณสอง มาคู่กับซอสพริก เหงื่อเริ่มมาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้อง ซื้อมา ขวดหนึ่ง ใช้ได้โหยาวเลย เห็นขวดเล็กนี้ปริมาณเยอะมากเลยพ่อแม่พี่น้อง ขวด หนึ่งร้อยสี่สิบแปดหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสองจำไม่ได้ ร้อยกว่าบาท กินได้หลายรอบเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เป็นเมี่ยงเลยแล้วกัน เนาะ กินมาม่าเผ็ดมาเลมามากินมาม่า เผ็ดเกาหลีสบายพ่อแม่พี่น้อง สบายมาก โอ้ของแพงต้องเก็บทุกเส้นห่อละสี่สิบแปดบาทเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง โอ้เนาะ เหงื่อหยดติ่ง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 อ่ะ โอ้ คำสุดท้ายนะ อืม โอ้ยเล้าใจไปเฮ้ยหมดพอดีเนาะ หมดพอดี เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ เอ่อ ผมไปเดินดูเซเว่นไม่มี เซเว่นไม่มี โลตัสไม่มี เอ็กเพรสไม่มีนะ เอ่อ โลตัสเล็กอะ ไปเจอนู่นแม็กแวลูพ่อแม่พี่น้อง อืม ซอสเผ็ดคูณสองเลยอ่ะ ผมอยากจะตั้งชื่อมันว่า ซอสหลอก หลอกตรงไหนรู้ป่ะพ่อแม่พี่น้อง หลอกตรงที่ว่ากินไปเนี่ย เวลาเคี้ยวหรือว่ากินเนี่ย เอ่อ เคี้ยวไปแล้วก็ ก็ ก็เวลาเคี้ยวหวาน อร่อย หวานหอมอร่อย กลืนไปหวานหอมอร่อย แต่พอกลืนเสร็จเนี่ย ตอนเนี้ยมันเผ็ดตามมาพ่อแม่พี่น้อง อู้ มันบอกไม่ถูกพ่อแม่พี่น้อง ตอนกินอะอร่อย พอ พอเรากลืนอะไรไปเสร็จเรียบร้อยนะ อู้เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง อู้มาเลย สุดยอด เผ็ด แต่ก็สู้มาเลไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าผ่านมาเลมาแล้วเนี่ย มากินคูณสองได้สบายพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เหมือนกินมะระขี้นก ของไทยเราแล้วก็ไปกินมะระจีนนะโหสบาย มะระจีนนี่แทบจะหวานเจี๊ยบเลยเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ถ้าโอเคครับผมคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ต้อมซ่าด้วยนะครับเนาะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กัน ก็เมนูอาจจะซ้ำๆเดิมๆวนๆไปวนมาก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สถานการณ์แถวบ้านผมตลาดปิดเนาะ ยังไม่เปิดเลยตลาดใหญ่อะปิด ยังไม่เปิดเลยหาซื้อของอะไรยากลำบากมาก พ่อค้าแม่ค้าเป็นบางเจ้าอ่ะ ที่ขายร้านลาบก้อยซอยแซงอ่ะ เป็นบางร้านเปลี่ยนมาเป็นขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ เพราะว่าวัตถุดิบมันก็น้อยกว่าเนาะ เอ่อ เป็นบางคนก็พริกแพงเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นตาม ตาม ตามที่หาได้เนาะ ตามร้านอ่ะ เพราะว่าตลาดใหญ่ปิดครับผม แล้วปิดมาโห สิบกว่าวัน ยี่สิบวันได้มาแล้วมั้งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็กราบขออภัยด้วยเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าอาหารมันซ้ำๆเดิมๆเนาะ ก็หวังว่าพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องจะเข้าใจต้มซ่านะครับผม คลิปนี้ต้มซ่าพากินโชว์ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับ